เดี๋ยวเอ่อไม่อยากให้เสีย
สนับสนุนโดยเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ
สวัสดีคุณผู้ชมทาง Facebook และ YouTube โหนกระแสนะครับมินก็รายงานสดจากที่สน.ทองหล่อนะครับตอนนี้ สิบนาฬิกาสิบสี่นาทีเรามาติดตามความคืบหน้านะครับหลังจากที่มีผู้ปกครองท่านหนึ่งเนี่ยไปร้องเรียนผ่านทางคุณเอกภพจากทางสายไหมต้องรอดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมว่าลูกชายของเขาเนี่ยถูกครูดนตรีไทยล่วงละเมิดทางเพศแล้วก็ทำอนาจารเนี่ยนะครับจนมีการบุกไปที่โรงเรียนแล้วก็ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องล่าสุดตอนนี้นะครับทางตำรวจก็จะนำตัวครูดนตรีไทยคนนี้นะครับทำการนำตัวเนี่ยไปฝากขังที่ศาลอาญากรุงเทพใต้นะครับเดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดกันนะครับและเช่นเคยนะครับนี่ก็ลงพื้นที่มาพร้อมกับทาง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่สนับสนุนภารกิจการรายงานสดของทีมข่าวโหนกระแสนะครับเราไปดูคลิปต้นเรื่องที่ทางสายไหมต้องรอดนั้นได้มีการเปิดเผยออกมาก่อนเป็นวินาทีที่ทาง ครอบครัวนะครับได้ไปที่บริเวณโรงเรียนแห่งนี้แล้วก็มีการพูดคุยกับครูดนตรีไทยเกิดการโต้เถียงกันอย่างหนักเลยลองฟังคลิปดูสักนิดนึงครับ
แล้วบอกมึงพูดเนี่ย มึงเรียกมาคุยดิมึงเรียกมา
ถ่ายอยู่ครับถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ครับ
มึงเรียกกูมาเคลียร์มึงก็ลงมาเคลียร์ดิแล้วมาชี้หน้าด่าแหกปากอะไร เขาไปคุยดีๆไปดิ
สิ่งที่ตัวเองทำไม่ควรโดนด่าหรอครับ สิ่งที่ตัวเองทำควรโดนไหมทำกระทำกับเด็กอนาจารเด็กอะ อนาจารเด็กแบบนี้ไม่ได้ เด็กมีลูกมีพ่อมีแม่ครับ
พี่ครับพี่เป็นกลางเหรอครับพี่ผมคิดยังไงมายืนแหกปากด่าหน้าโรงเรียนเนี่ย
ลูกใครใครก็รักเว้ย
ไม่รู้เรื่องด้วยเป็นไรผมยอมรับผิด
ถ้าอย่างนี้ ครูไม่ได้ว่าครูคนอื่นแต่มันเป็นครู
สถาบันนะ
ผมมันเหี้ยเองแค่นั้นแล้วพี่จบแล้วครับ
ถ้ารู้ตัวนี่
แล้วก็ยืนแหกปากทำไมอ่ะ
ทำไมล่ะ ไม่มีสิทธิ์โมโห
แล้วมาแหกปากทำไมอ่ะ
มึงถ่ายมึงถ่ายอยู่ครับถ่ายอยู่ครับ
อะไรผิดเหรอ
มึงไม่ผิด เด็กไม่ผิด
เอาก็คุยดีๆไงคุณก็มาคุยผมดี
ครูเอานักเรียนนี่ไม่ผิดใช่ไหมไม่ผิดใช่ไหมกูจะไปครูจะเอาใครได้เลย เฮ้ยจำไว้เลยนะครูจะเอาใครก็ได้มันบอกมันผิดเหรอถ้าบอกว่าถ้าบอกว่าครูไม่ผิดครูการเอาเด็กนักเรียนนี่แล้วเอาเด็กนักเรียนไปนอนไม่ผิดเออกลับบ้าน แจ้งความมึงกลับบ้านไม่ต้อง เออ อย่าไปนั่งในโหนกระแส ง่ายดีจะได้รู้
นั่นก็เป็นวินาทีที่เกิดการโต้เถียงกันขึ้นมานะครับคือมีการท้าทายให้ไปแจ้งความด้วยนะครับคุณผู้ชมนำมาซึ่งการไปร้องเรียนผ่านทางคุณเอกภพสายไหมต้องรอดแล้วก็มีการประสานงานต่างๆนำมาซึ่งการไปติดตามจับกลุ่มตัวครูดนตรีคนนี้มานะครับแล้วก็มีการไปทำแผนเมื่อวานนี้ด้วยนะครับซึ่งล่าสุดนะครับคุณผู้ชมมีการคุมตัวครูคนนี้นะครับไปฝากขังที่ศาลแล้วนะครับแล้วก็มีการแจ้งข้อหาหนักโดยพนักงานสอบสวนก็คัดค้านการประกันตัวนะครับเราจะเห็นว่าในคลิปเนี่ยมีการโต้เถียงกันคุณครูนี่ก็พูดเยอะนะครับคุณผู้ชมแต่ปรากฏว่าในวินาทีที่มีการคุมตัวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับคุณผู้ชมปรากฏว่าทางครูคนนี้นะครับเราพยายามจะถามนะครับว่าอยากจะพูดอะไรไหมอยากจะบอกอะไรถึงแม่ไหมอยากจะขอโทษไหมนะครับคุณผู้ชมปรากฏว่าเจ้าตัวว่ายังไงคุณผู้ชมลองดูคลิปวินาทีที่ทางพนักงานสอบสวนควบคุมตัวลงมาครับ
ครูครับครูอยากจะพูดอะไรไหมครับครู ครูอยากจะกล่าวขอโทษอะไรครับครู ครูอยากจะพูดอะไรไหมครับ
อยากจะพูดถึงน้องไหมครับ
ครูยอมรับยอมรับในสิ่งที่ทำลงไปใช่ไหมครับครู ครูทำลงไปเพราะอะไรครับครูครูบอกได้ไหมครับ
พูดได้นะครับ ผิดไหมครับ
ครูพูดได้ไหมครับ
อยากจะบอกอะไรกับแม่น้องไหมครับ
อยากจะกล่าวขอโทษโรงเรียนหรือสังคมอะไรไหมครับหรือวงการดนตรีไทยไหมครับครู เพราะเรื่องนี้ทำให้หลายภาคส่วนเสียหายมากนะครับครูอยากจะพูดอะไรไหมครับ
ผิดไหมครับ
แล้วเรื่องนี้ทางครอบครัวของคุณครูเองมีส่วนรู้เห็นไหมครับคุณครู คุณครูพูดได้นะครับ
อ่ะเนี่ยนะครับก็มีการคุมตัวไปเรียบร้อยแล้วนะครับตำรวจคัดค้านการประกันตัวซึ่งตอนแรกเนี่ยตามรายงานบอกว่าทางพนักงานสอบสวนสน.ทองหล่อเนี่ยแจ้งสี่ข้อหากับครูคนนี้นะครับในฐานความผิดพรากผู้เยาว์กระทำอนาจารเด็กทำลายร่างกายแล้วก็มีสื่อลามกอนาจารเด็กไว้ในครอบครองนะครับ
ใจอะพี่ขอขุดได้ไหมอะ
แต่ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยในวันนี้นะครับที่มีความเคลื่อนไหวล่าสุดเนี่ยก็มีรายงานว่าทางพนักงานสอบสวนสน.ทองหล่อเนี่ยนอกจากจะยื่นคัดค้านการประกันตัวท้ายคำร้องขอฝากขังเนื่องจากว่าคดีนี้มีอัตราโทษสูงแล้วก็เกรงว่าหากได้รับการประกันตัวเนี่ยเดี๋ยวครูคนนี้จะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานนะครับซึ่งก็เลยมีการแจ้งข้อหานะครับสิบข้อหาด้วยกันก็คือหนึ่งนะครับกระทำชำเราเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปีโดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตามนะครับสองข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นสามกระทำอนาจารแก่เด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปีโดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตามสี่กระทำอนาจารแก่บุคคลอายุกว่าสิบห้าปีโดยขู่เข็นใช้กำลังประทุษร้ายและเป็นการกระทำต่อสิทธิ์ที่อยู่ในความดูแลนะครับห้าพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครองเพื่อการอนาจารหกพรากผู้เยาว์อายุกว่าสิบห้าปีแต่ยังไม่เกินสิบแปดปีไปเสียจากบิดามารดาเจ็ดพาบุคคลอายุเกินสิบห้าปีแต่ยังไม่เกินสิบแปดปีไปเพื่อการอนาจารแม้ผู้นั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตามนะครับแปดใช้กำลังทำร้ายผู้อื่นโดยไม่ถึงกับ กับเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจเก้าข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใดแล้วก็สิบนะครับมีสื่อลามกเด็กไว้ในครอบครองด้วยนะครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เราติดตามกันนะครับคุณผู้ชมนี่นะ แล้วก็ต้องบอกว่าทางสายไหมต้องรอดนี้ก็ประสานนะครับอย่างรวดเร็วให้ มีการช่วยเหลือนะครับตัวเด็กชายคนนี้นะครับเพราะว่าครูคนนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมได้ก่อเหตุและก็ทำแบบนี้มาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปีที่ผ่านมาแล้วนะครับแล้วก็เรื่องเนี่ยมันก็มาแดงนะครับเมื่อตัวของเด็กชายนะครับได้ไปบอกกับผู้ปกครองเนื่องจากว่าไม่ไม่ยินยอมไม่ไหวแล้วนะครับในสิ่งที่เขาทำและยังมีการถ่ายคลิปไว้ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เป็นหลักฐานอย่างดีเลยนะครับไปดูภาพสักนิดนึงในระหว่างที่ทางคุณเอกภพเนี่ยก็พาน้องนะครับวัยสิบสี่เนี่ยเข้ามาพูดคุยกับทางตำรวจที่สน.ทองหล่อนะครับนี่ก็เป็นภาพในระหว่างที่มีการพูดคุยกันนะครับซึ่งในส่วนของตำรวจเนี่ยเขาก็ดำเนินการต่อไปนะครับตามขั้นตอนแต่ว่าในส่วนของ ทาง ผู้บริหารสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็มีการเข้าไปพูดคุยด้วยเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยจะมีการขยายผลนะครับคุณผู้ชม ซึ่งทางเลขาธิการสพฐนะครับก็ได้มีการลงนามคำสั่งให้ครูดนตรีไทยคนนี้นะครับออกจากราชการไว้ก่อนแล้วก็มีการตั้งกรรมการสอบสวนโทษวินัยร้ายแรงตามขั้นตอนทางวินัยนะครับสามสิบวันแล้วก็ถ้าเกิดว่าหลักฐานนะครับมีความแน่นหนาชัดเจนเดี๋ยวก็จะมีการประสานทางตำรวจด้วยแหละนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยทางครูคนนี้มีการรับสารภาพตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับฉะนั้นตามขั้นตอนทางวินัยเนี่ยก็จะเร็วขึ้นนะครับภายใน หนึ่งถึงสอง วันหลังจากการสอบสวนเนี่ยก็จะรู้ผลแล้วก็จะมีการประสานสำนักงานเลขาธิการคุรุสภาสั่งพักใช้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูป้องกันการที่ครูคนนี้จะไปสมัครเป็นครูต่อในอนาคตนะครับเบ็ดเสร็จจบตรงนี้นะครับคุณผู้ชมเป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่มีการออกมานะครับขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามาติดตาม รับชม นะครับแล้วก็คุณผู้ชมสามารถติดตามได้นะครับทาง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok โหนกระแสนะครับเป็นช่องทางที่เราจะมาเจอนะครับแล้วก็ติดตามการรายงานสดรวมทั้งข่าวสารต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวันด้วยนะครับคุณผู้ชมยังสามารถติดตามผ่านทางเว็บไซต์โหนกระแส ดอท คอม เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่เราจะมาเจอกันแล้วก็เข้าไปอ่านข่าวพูดคุยได้นะครับวันนี้เราอัปเดตกันเท่านี้นะครับความเคลื่อนไหวในตรงนี้เนี่ยจบแล้วเนื่องจากว่ามีการคุมตัวไปแล้วแล้วก็มั่นใจได้ว่าครูคนนี้เนี่ยจะไม่สามารถที่จะไปสมัครเป็นครูได้อีกการดำเนินคดียังคงดำเนินไปตามขั้นตอนครับขอบคุณทาง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ด้วยนะครับที่สนับสนุนภารกิจการรายงานสดของทีมข่าวโหนกระแสนะครับเดี๋ยวพบกันครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ